เพราะเมื่อก่อนนี่เขาเจ้าบินมาตั้งแต่ประเทศฮ่องกง
โอ้
อ้ายกับน้องขึ้นสูงเหรอครับ ยิ่งสูง ยิ่งสูงอะ
ฮะ
ขึ้นสูงกันนะ อ้ายกับน้องครับ
โอ้ มาอีกติ
อ้ายกับน้องกัน
อ้ายกับน้อง
เพราะว่าเพิ่งออกไปด้วยนี่ก็ได้
เออ
เออ เป็นอีก
อันนี้เอาว่าหันออกไปหันผัวกับเมีย กับงวดก่อนนี่ เป็นงวดก่อนนี่
อันนี้อ้ายกับน้องติ
ครับ เอ้า ก็ตีลังกามันก็ได้ ก็ยังว่ามีแปดมีเก้า โอ้ย
โอ้ย บอกคุณ เออ นั่น คุณคันเขียวแล้วบาดนี้
โอ้ย
โอ้ย ต้องให้ศูนย์เนี่ย
ก็จะมาที่ปึกแท้บัดนี้
โอ้ โทษ โทษ โทษ
ตีลังกาขึ้นตีลังกาลงอยู่นะพี่น้อง
โอ้ย ไปเขียนให้เพิ่นเด้อ
เออ เออ โอ้ย
ตีลังกาไว้จักหน่อย
เออ ตีลังกาไปจักหน่อยครับ
เออ พี่ครับ เขียนให้เพิ่นเด้อ
ตีลังกา
สิ้นปีแล้ว
โอ้ ยังปึกอยู่อะดิ
โอ้ย สิ้นปีแล้ว
งามก็ได้
เออ โอ้ โทษ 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 โทษ
อันทะเบียนรถเจ้าของเองเลขถ้าก็ยังจำบ่ได้
โอ้ย เนาะ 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 ตีลังกาเอาไว้ก่อนครับ เอฟซี ครับผม
พี่น้องเอ้ย ขี่ซุมื้อซุเว็นยังบ่รู้ฟ้า โอ้ สิ้นปีแล้ว
คันข้อยซื้อติ โอ้ย เออ ผมบ่บอกผู้ใดเลย เออ ซื้อเอาเลยเขาว่านั่นน่ะ อุ้ยหนอคือ เออ บ่ซื้อ บ่ซื้อ คือความหมายคืออาจารย์มันบอกว่าไปช่วยเหลือพวกมนุษย์ให้มันจบ
ครับ
ก่อนว่าซั่นน่ะ
เออ เออ
เนี่ย
โอ้ เกือบคิดบ่พ้อครับ โอ้ย นี่ล่ะเส้นผมบังภูเขาเพิ่นว่า โอ้ เส้นผมบังภูเขาบนภูเขา
จะต้องอธิบาย โอ้ย เออ แต่นกมีหูนกมีซุ่มทำซองแต่มี กูก็ยังบอก โอ้ยหนอ
เออ
เอฟซี เออ เบิ่งซอยกันเด้อ เอฟซีเอ้ย สิเอาสามตัวแตกนี่
วงไว้เบิดเลย
เอ้ย วงไว้เบิดเลย
โอ้ย
อันที่จริงมันมีของมึงหนึ่งดีสามตัว ตัว เขาบ่เคยเห็นเด็กตัวตะเกียบสามตัว พอมันมีแต่ตรงตรง
แม่น แม่นครับผม
กระตรง
ส่วนหลายคนใหญ่ตรงๆ คืองวดก่อนก็ 686 โอ้ บ่แม่น 986 โอ้ 989 โอ้ย แล้วลงหน้าลงหลังเลย
ลอยกระทง ลอยกระทงปี เออ เผากุฏิข่อยก็ 097 นะ
โอ้ ตรงๆ เลย
ไปเมืองนอกคืนเดียว ไม่คืนหนึ่งไฟไหม้กุฏิข่อย
โอ้
เรียบร้อยแล้ว ครับ เลขออก สามคนก็โทรไปบอกเบอร์ข่อย
โอ้
เอารวยรถสู้ว่าซั่นดอก
เออ ครับผม เอา อ้าว เอฟซีเอ้ย แห่งว่าทีมงานปึก ทีมงานปึก
บ่ได้ปึก มันจะไปว่าปึก
ซองบ่สอด
โอ้ย แต่ตาสิ จนได้หลุดปาก
โอ้ นี่
บ่เคยบอก
เออ
หลุดปาก
เข้ายอดกระโดดนี่เดี๋ยวนะหลวงพี่เนาะ
ไงยอดที่เขาเท่านั้น
เออ ยอดกินเขาเท่ายอดกระโดดคือวายเดียนแล้ว อ้าว เอาหัวลงให้แล้วครับพี่ครับ บาดนี้
386 389
เออ
เอาอีกแล้วบ่
เออ นี่แหละได้ยินคักๆ ครับ เอฟซี ครับ บาดนี้
บาดนี้ บ่ได้ทันช็อตเด็ดเมื่อกี้วะพี่น้อง
เออ
นี่เดี๋ยวที่มาเป็นสี่
เออ
บอกคู่ถ่ายผู้ชมก็ตีละกาอยู่ก็บอกอยู่ บอก
เออ เนาะ โอ้ย มื้อนี้ถอยหลังเข้าศาลาพร้อมพอดีแล้วเนี่ยนี่ <laughs> พอพ้นวายดีเนาะ
ครบวงจร
ครับ โอ้ เอฟซีเอ้ย ฟังเอาคักเด้อครับเด้อ ได้ยินบ่ครับ เอฟซีผม อย่าลืมจดนะครับ เอฟซีครับผม อย่าลืมจดเอาไว้นะครับ เอฟซีผม เอาหัวลงก็ได้ตัว ว่าซั่นว่า ให้ศูนย์ให้ได้นี่ ว่าซั่นนะครับ เอฟซีครับผม ปัดตัว ปัดตัว ปัดตัว
ขอจังหวะนี้ดิ
เออ
ได้ให้หันหลังบอกเอา
เออ
โอ้ย
คืองวดก่อนคือกัน 415 นี่คือละ งวดก่อนก็ได้
หลุดมาจังซี่ละ
เออ จังซี่ละ
โอ้
ยากนำแต่ตัวนี้
โอ้ย มาปึกแท้เลยเดี๋ยวนี้ ว่าซั่นว่า
เออ
บ่ได้ย้ำอายุ อายุข่อย อายุข่อย อายุ
เออ
เว้าแล้วเว้าอีก
เออ โอ้
อ๋อ เมื่อก่อนนี่เขาเจ้าบินมาตั้งแต่ประเทศฮ่องกง
โอ้
สมัย โอ้ย แต่ก็บอกก็แต่
โอ้ ตั้งแต่พุ่นบ่ครับ
ใหม่ๆ พุ่นละ แต่พุ่นละ
บ่ครับ
แม่น
โอ้ ลูกศิษย์สายบุญ
แม่น เพิ่นสิบินมาเอาเลย
บินจากฮ่องกงมาเอาเลย ครับ โอ้โธ่
เพิ่นได้เลขผมประกัน
ครับ
ผมไปนั่งประกัน
โอ้ อีหลีเหรอ
มื้อนี้วันหยังอะ มื้อนี้
วันนี้วันอังคาร
อังคาร มื้อวันพุธเลขลาวออกอีก
โอ้ อย่าลืมไปก่อนเด้อครับ เอฟซีครับผม
ไปได้บ่คะนี่ ข้ามโขงไปอีกบ่
บ่รู้ มื้อวันพุธ
รอสักครู่ รอสักครู่พี่น้องเพิ่นว่า
13 14
ครับ โอ้ พอถามว่ามื้อแล้วเนาะ
10 วันนี้ 18 19
14 ค่ำ
เพิ่นไล่ เพิ่นไล่พี่น้อง
พุธ
โอ้ อาจสิมีฝากผู้ใดอยากไปหาค่าธูปค่าเทียน
เขาว่า 14 14 มันก็จะมี 1494 เท่านั้นตัวเลขลาว
1494 ครับ เอฟซีครับผม
ค่าเทียนพี่น้อง
อ้าว ค่าธูปค่าเทียนมาก่อนเด้อครับ
เตรียมสิไปงาน เดี๋ยวเพิ่นสินัดอีกเทื่อนึง มื้อไปทำพิธี
แม่น แม่นครับผม
อันนี้เอาไปเป็น
อันนี้เป็นค่าน้ำมันไปก่อน
สปป.
เออ ข้ามโขงไปครับ เอฟซีครับผม
ข้ามลาว
เออ
ข้ามโขง
เออ
โอ้ วันพุธ
วันพุธ 1494
โอ้
เออ 149 ตัวเดียว โอ้ ครับ เอฟซีผม ฝากคำข้ามโขงด้วยครับเด้อ เอา จะๆ เลยครับ
สิปีนบ่ล่ะนี่ก็ได้ เอ๊ะ สิปีนบ่ บ่ใช่บ่ปีน เอาบ่ปีนไปเลย บ่ปีน เอาพี่น้อง ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเทียนนี่
ก็บวกไว้ เลขหลังเลขเก้านั่นน่ะ ก็บวกไว้ บวกไว้หกไว้
โอ้ บวกเลข 6 ไว้ เออ เอ้า ฮู้ในแม่ ฮู้ในแม่ บวกหลังเลข 6 นะ
ถูกต้อง
เออ อย่าให้บอกหลายเทื่อเลยแม่ โอ้ย
ลาววันพุธเด้อเพื่อนเด้อ
สี่ครับผม เลขหลุดออกมานะครับเด้อ
ลาววันพุธที่ 19 พี่น้อง
ว่า
ผู้ใด
บอกเอาหัวลงจะเป็นหยังว่าซั่นว่าครับ เอฟซีครับ
ไปกลับนำเลยเด้อ มีส่ำนี้ชุดเดียว
แล้วสำนักข่อยหัวตะ
เอฟซีครับผม
เอ้ย จากปากข่อยดีดี สปป นี่เป็นครั้งแรกนี่
ครั้งแรก
เศรษฐีมหาเศรษฐีครับ โอ้ คำว่าเศรษฐีจงเป็นของเอฟซีทุกท่านทุกคนครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เอาด่วนเลย ใครอยากค่าธูปค่าเทียน
ค่าธูปค่าเทียนจะไปมื้อใดไม่ทราบ
ร่วม
เดินทาง
ครับ
ร่วมโค้งสุดท้ายนำกัน ใครเป็นเอฟซีของหลวงพี่เพิ่น
เอฟซีฟังแล้วจะฟ้าวนะครับเด้อ ฟังให้คักๆ
ฟ้าวไปใส่ ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่
เออ ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ อย่าฟ้าวฟ้าวครับ เออ อย่าฟ้าวไปข้ามโขงก็ได้ เออ ใจเย็นๆเลยครับ เอฟซีครับผม
นี่
เออ ต้องฟังให้รายละเอียดเด้ เพราะว่าเลขหลุดออกมาเทื่อสุดท้ายนี่ เห็นบ่งวดที่ผ่านมาบ่ แต่ว่าทางทีมงานบ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่ง งวดนี้ได้จัดเต็ม
เออ ให้ฟังเอาพิจารณาเอา
ครับผม ต้องฟังทุกคำทุกขั้นตอนนะครับเด้อ เอฟซีครับผม
พิจารณาเอาเอง
อย่าหลุดปืด หลุดปืดท่านบ่ละเอียดนี่
แอดก็ฟังผิดคือกัน เออ ผิดคือกัน
วางหันจนได้เฮตึมๆเนาะ โอ้ย หลุดออกมาเนาะครับ เอฟซีผม เห็นบ่ 415 หลุดออกมา ออกมาจากในถ้ำแล้วท่านว่า อย่าลืมเด้อ 415 ว่าซั่น เห็นบ่ครับ เอฟซีครับผม เห็นบ่ ก็จนได้ลงสุดท้ายไป เห็นบ่เนาะ จนได้ลงอันสุดท้ายไปพุ่นละ ที่แรกบอกมาก่อนนะครับ เอฟซีผม 915
ฉะนั้นเพิ่นบอกว่า
ตอนที่ออกมาจากถ้ำ ออกมากระซิบข้างนอกกันบ่หลวงพี่
แม่น มานำ
โอ้ มานำเลยบ่
มาบอกว่าอันช่วยเหลือมนุษย์ก่อนว่าซั่น
โอ้ ครับ เอฟซีครับผม ที่จริงไปตรงนั้นว่าตั้งใจว่าบ่สิได้ไปเอาเลขเด้
โอ้ย บ่ได้ไปเอาเลขเลยสิ
เออ
โอ้ ไปเอา
ของดีข่อยเอง
ไปเอาของดี เฮ็ดจังได๋ค่อยมาบอกเลขว่านี่ โอ้
เพิ่นพาไปเอาของ
เออ พาไปเอาของ เอาของก็สิมาเฮ็ดเอาเลขนี่ละ เออ ที่ทีมงานเห็นนี่ล่ะ 45 45 นี่ล่ะครับ เอฟซีครับผม
ติดมาแต่พุ่นเลย
เออ ติดมาแต่พุ่นเลย อันนี้เอาหัวขึ้นหัวลงให้ครับ เอฟซีนะครับ
มาชมบารมีอีก แม่น ไปแล้ว
เออ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ
ไปซะแล้ว
เพิ่นเอาไปไว้พุ่น
ถามเพิ่น ไปไสแล้วค่ะ ไปแล้วว่าซั่น
จุดที่เพิ่นสิไปนั่งเอาคัก
ๆ เออ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งนำกัน
โค้งสุดท้าย สิพาเอฟซีไปเบิ่งครับ เอฟซีครับผม สุขมานำด้วยครับผม